ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็บาสจะพาทุกคนมาดูสูตรของผมเองนะจ๊ะดูใครที่แบบว่าเล่นสล็อตแล้วไม่มีสูตรนี้นะจ๊ะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมใครที่แบบไม่เข้าใจก็สูตรนี้เล่นยังไงนะจ๊ะใครที่แบบว่าเล่นสล็อตแล้วไม่รู้ว่าสูตรนี้เฮ้ยไม่รู้ว่าเกมนี้แตกยังไงแตกดีไม่ดีมาดูสูตรนี้ได้เลยครับนะจ๊ะ สูตรนี้มันจะบอกให้ทุกคนว่าเห็นไหมขีดสีแดงนี่คือแบบว่าเกมนี้ไม่แตกถ้ามันไม่ขึ้นขีดอะไรเลยเพราะว่าเกมพวกนี้แตกมาไม่แตกมาถ้ามันขึ้นขีดสีเขียวแบบนี้คือโคตรแตกเลยแหละถ้ามันต่ำกว่า50กว่า50ลงอ่ะมันไม่แตกเลยถ้า60 70 80นี่คือแตกบ้างไม่แตกบ้างถ้า90 100โคตรแตกอ่ะได้ยังไงก็แตกพี่ชาย เอาหัวรับประกันนะครับผมนะ หาเกมแป๊บนะจ๊ะ หาเกมเล่นแป๊บเด้อคอนโด Amazing Lost นะจ๊ะ เฮ้ยเกมอะไรวะเปอร์เซ็นต์การแตก 97% หรอคอนโด เฮ้ยโรงตีเหล็กเหรอเกมนี้มาขอเล่นเลยกันเปอร์เซ็นต์การแตกมันเยอะ ขอเล่นละกันแจมหน่อยละกันพี่ชาย โอ้เบ็ด8เลยละกัน10หมุนยาวไปครับ ดูนี่จะมาหรือเปล่า อุ้ยมาว่ะ30เฮ้ย3 บาท มาค่ายมาคูณ4ไปโหไม่เคยเล่นซะด้วยสิ โอ้โหยอย่าบอกนะว่าชัดเลยอ่ะ มับ นำโอ้โหเงินรางวัล super mega 416 บาท เกมนี้ก็ตึงอยู่เด้อ เกมนี้ก็ตึงอยู่เด้อตึงอยู่เด้อไปต่อยาวโอ้โหช่างตีเหล็กเหรอ โหขอดาบตึงๆหน่อยละกันเรียบร้อย free spin ลงมา3ตัว มีลุ้นว่ะ โอ้โหไม่มาสักตัวครับพี่ชาย เฮ้ย ฟรี3ตัวก็ได้เหรอผมไม่รู้ครับขอโทษด้วยครับผมไม่เคยเล่นครับ ใครที่แบบสนใจอยากได้สูตรนี้ไปก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะสมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับสูตรนี้ไปเลยฟรีๆครับผมนะจ๊ะสมัครเสร็จแล้วฝากเสร็จแล้วก็ ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับมาดิเต็มแผงไปดิ มาไปอีก40โอ้โหคูณ6ไป คูณแบบนี้ก็ต้องหวานเจี๊ยบอยู่แล้วคูณ12ไปอีกโอ้โหคูณเยอะแต่ให้น้อยแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ อย่าบอกว่ารักเธอ มาดิโอ้โหเงินรอ super mega 556 บาทโอ้โหไอแม่จ้อย ตึงแบบนี้ก็เธอสิ อย่าไปครับผม9หมุนครับเหลือทั้ง9หมุนแน่จะรออะไรล่ะฮะ ก็มาดิครับ มาดิไม่ได้หวั่นนะจ๊ะ โอ้โหเปอร์เซ็นต์ก็แตก 97% ก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะคุณดูแตกดีอยู่เด้อจ้ะ อย่าบอกว่าฟรีไนท์ฟรีอ่ะโอ้โหอึ้งเลยนะ ถ้าฟรีไนท์ฟรีนี่อึ้งเลยนะ มับไม่เข้าอ่ะคิดว่าฟรีไนท์ฟรีฟรีนี่ฟรีนี่โคตรเวอร์อ่ะเกมนี้โคตรดังจัดอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปช่วงเวลานะจ๊ะถ้าแบบว่าสูตรนี้นะจ๊ะเกมนี้แตกดีหรือเปล่ามันจะไม่ใช่มันจะแตกทุกเวลาเลยนะมันจะแบบว่าบางทีมันจะเปลี่ยนเวลาไปเวลาแบบว่าเฮ้ยเกมนี้มาตรงเวลาหมดทางมันก็จะเปลี่ยนไปให้นะจ๊ะ พอดีเราเป็นช่างตำนานนะช่างแอร์ครับรู้จักช่างแอร์เปล่า ช่างแอร์ในตำนานนะครับได้ทุกเมียได้เธอต้องการนะโบแน่นอนนะจ๊ะ ไอเย้ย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  เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เริ่มไม่มาแล้วอ่ะคอนโดหมุน ท้ายพายุแบบสวยๆหน่อยดิ เฮ้ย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 เริ่มว่ามาแล้วว่า16เลยเหรอ16แบบนี้มันก็จะตึงกันไปมาโอ้โห57 บาทแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบไปปะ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 ปั๊ม มาพายโอ้โหรวมได้5เฮ้ยทุย658 บาทนะจ๊ะรวมได้ เวอร์เวอร์เวอร์อยู่เวอร์อยู่อย่าบอกว่าฟรีข้าวอีกอะ อย่าบอกว่าฟรีโอ้โห ข้าวจนได้อะพี่ชาย ผม กล่าวไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องเข้านะจ๊ะ กล่าวว่ายังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้ว มาเด้ไม่ได้หวั่นนะจ๊ะคูณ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 ขอคูณหน่อย ขอคูณหน่อยครับพี่จายมาดิคูณ8ไปโอ้โห ว้าว86 บาท ไอ้แม่จ้อย มึงก็เอากูสลุ้นเลย เฮ้ย เอ้ย มาดิ อ่าฮะ คูณ10แต่จ่ายน้อยว่ะ แบบนี้ก็ไม่ยอมรับนะ บอกแค่นี้แหละ ทำทรงพูดแบบนี้โอ้โหคูณ18แล้ว ดูเด้โอ้โหขึ้นแบบนี้ก็ชัดเจนอีกครับผมนะโมตาฟู ว้าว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  super mega 489 บาท อะเธอหวานจับ ต่อยาวๆเลยครับ มาดิ เฮ้ย ใครที่แบบว่าสนใจอยากได้สูตรนี้ไปก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เว็บนี้เล่นได้ถอนได้ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเทิร์นนะจ้าอีกอย่างทุน1 บาท2 บาทก็ฝากไปเลยไปตามกันได้เลยครับ โอ้โหคูณ22แบบมัมๆถ้าแบบว่ามันจ่ายเยอะนะโคตรสุดอะอยากได้พันบวกมั่งอะ28เลยว่ะ30อาคิราชา พยัคฆ์ขาวมึง ว้าว900กว่าเลยเหรออาจารย์หวานไป โอ้ โห ไม่ให้คุณเลย อ้าว what the fuck มาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับคนดูบ๊ายบายครับ